ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญครับ ล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ออกมาตรการคุมเข้ม ห้ามเกษตรกรเผาเด็ดขาดครับ ถ้าหากฝ่าฝืนก็จะหมดสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือทางการเกษตรทันทีครับ โดยนายเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่ามาตรการห้ามเผาในพื้นที่เกษตรมีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของมลพิษทางอากาศครับ โดยทางกระทรวงเกษตรครับก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่รณรงค์ให้เกษตรกร ใช้วิธีไถกลบตอซังแทนการเผานะครับ พร้อมกับสนับสนุนงบประมาณให้กับกลุ่มเกษตรกรจัดซื้ออุปกรณ์ เพื่อช่วยลดต้นทุน และแก้ปัญหาการเผาอย่างยั่งยืนครับ ที่ผ่านมามีรายงานพบว่าสาเหตุหลักของไฟป่าเกิดจากผู้หาของป่าจุดไฟแล้วไม่ดับมากกว่าการเผาของเกษตรกรนะครับ และจากการบังคับใช้มาตรการอย่างเข้มข้น ก็ส่งผลให้การเผาลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็คาดว่าปีนี้ก็จะลดลงกว่าปีก่อนครับ